โอ้ เอาแล้วหนังตรงนั้นหายไปไหนอ่ะ
ที่ข้างใต้ มันเหมือนกระทะมัน
อืม อืมมันติดกระทะป่ะแม่
แม่ ติด
ปลานี้
ก่อน ก็เลยแข้งเจละขางใส่เอา
โอ้เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปกินเข่าวกับทอดปลานิ่มครับผม ส่วน <laughs> ส่วนนั้นมันติดกระทะ แบบบานๆเท่านี้ละอ่ะ ทอดกรอบๆครับผมเดี๋ยวไปแกะเนี่ยกินกับน้ำพริก ซีฟู้ดแซ่บๆครับผม ปลานิลทอด กินกับข้าวสวยอร่อยมากนะเนี่ย
อย่าทำหกนะ
ตอนแม่เด็กๆทำไมแม่ไม่กิน
มันไม่มี
หลังจากที่แพ้ว่าทอดปลาแล้วพี่น้องอุ้ยปลานิ่นตัวบางใหญ่เลย อืม อืมก็ไม่พอ นี่ครับผมทอดใหม่ๆกินกับข้าวเนี่ย กินกับข้าวสวย
คนยังกินข้าวคนยังกินขนมคนยังกินข้าว
นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ฮะ
น้ำจิ้มแซ่บ
โอ้น้ำจิ้มอร่อย มีทั้งพริกน้ำปลาด้วย
พ่อหน่อย พ่อหน่อย
มีทั้งน้ำจิ้ม
พ่อหน่อย
จ้า
พ่อ
มีแตงด้วยอ่ะมากินข้าวด้วยกันจ้าลูกจ้า
พ่อ
อะไรลูก
หนูขึ้นอนุบาลสองหนูขึ้นอนุบาลสามแล้วทำไมพ่อหน่อยทำไมพ่อหน่อยถ่ายถ่ายถ่ายรูปอะทำไมตอนหนูขึ้นอนุบาลสองพ่อไม่ถ่ายตอนกินกับข้าวนะ
เออเดี๋ยวพ่อถ่ายให้โอเค มามามาปลาตัวไงกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แซ่บเด้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับครอบครัว
คนหนึ่งคนหนึ่งกินข้าวคนหนึ่งก็กินข้าว แล้วคนแล้วคนที่สองกิน กินกินขนม
เดี๋ยว มาปลาแพร่ว่าทอด ทอดกินกับข้าว อุ้ยโทรศัพท์ข่อยแม่พี่น้อง ข่อยอยากให้มัน มืดๆเนี่ย มันมันจำโพดเนี่ย
จะเปิดไฟเยอะ
ฮะ
เปิดไฟของ เปิดไฟเยอะ
เนี่ย
ปิดปิดไฟอีกจักดวงเนี่ย
ปิดไฟนะ
นี่นี่ว่าเปิดไฟเยอะนี่
นี่ ปิดดวงเดียว
ปิดดวงข้างใน เออโอเคปิดปิดมั้งปิดมั้ง
ปิด
โอ้ มันก็แจ้งคือเก่านี่
ปิดทั้งบุญ อืมปิดเลย
เปิดอีก
เปิด
เปิดอีก โอเคโอเคลูกโอเค
พอแล้ว มา
มา สั่งมัน
<laughs>
มาพี่น้อง
เอลาอยากให้แม่ตลกนั่น
จ้ะ
อีลาก็เลยติดสองอัน
อืมตำเจียวเจียวเป็นไงแม่
แซ่บ
อืม
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ที่แรกว่าสิตำตำซีเขาเอิ้นตำซีฟู้ดบ่นี่
อันนี้ตำยัง
จัก
ตำพริกใส่กระเทียม
อืม อืม
เนื้อปลาหวานค่ะ
เนื้อปลาหวานปลาสดๆไหม
ชิมไหมคะ
โน มันเผ็ดค่ะ
ไม่เอาตรงนี้ให้เอาไหม
มันมีก้างค่ะ
ทอดกรอบๆตัวใหญ่
แม่ก็เอาก้างออก
แค่ว่าหมักไว้แต่มื้อเช้าเนี่ย อือหือ สุดยอด
เกือบเกือบอีกากิน ใช่ไหม
จ้ะ
แซ่บมาก
แม่งูอะไรทำไมทำไมมันเหมือนประตูงูจัง
แม่ อืม
อืม
อืม วาย
<laughs>
อย่าเดี๋ยวมันตกกับข้าว
เนื้อปลา
แทงมันซะ
แกกินกับเขาวสิแซ่บพี่น้อง
งูใครงูมัน
ในในกรุงเทพก็เจ้าก็เฮ็ดข้าวกล่องปลาทอดปลานิ่นทอด
เนี่ย
อืม ข้าวมันปลา ปลาทอดบ่ ข้อยเห็นนะ เปลี่ยนจากเนื้อไก่เป็นปลาไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่แม่ใส่ชุดอะไรเนี่ยทำไมไม่สวยเลยเหมือนผีว่ามาก
ชุดนอน
ถ้าแม่ไม่มีแม่ก็ต้องใส่
อันนี้มันชุดไปเที่ยวนะ
อืมแปรงฟันทำไมมันเสียวฟันจังเลยวะเนี่ย
เคี้ยวเจ้าแตกบ่
จัก
แตกเรา
อืม
กินข้าวเขียวฟันนะ
อืม
อีหลาแปรงฟันสองครั้งอีหลากินได้อยู่
อีหลาเอาตีนลงอีหลาเอาตีนลงมันจะถึกจานเขาแม่
ก็มันสบาย
อืม
ไม่พ่ออยากนั่งที่แม่ แต่ว่า
ไม่เอา
โอ้ ทำไมใส่พริกเยอะจัง
อืม
อ่ะ หน้าก้างมันต้องเป็นแบบกระดูกเหรอ
บ่ค่อยกินปลา
กินแล้วตายแอะ
บ่ค่อยกินปลาเลย นี่เนี่ย <laughs> ไก่กินดีคือยังหมาแหละพี่น้อง <laughs>
จะกลายร่างเป็นไก่แล้ว
หมาก็บ่กินปลาคือกัน
ไข่ต้มไข่ตุ๋นหนูกินแล้วมันหักไหม
อืม
มันลงคอหรือมันลงเหนียงไปกระบหู
แม่นน้องฮาก
หักอักแหวก
อีหล่ากินอีหล่าคือบ่มากิน
แม่แพ้แม่แพ้เอากลางมันออกอยู่บ่
เอาออก
เอาออกอีหล่าคือบ่มากินคือจังน้อง
เดี๋ยวแม่แพ้ก็เอาให้หมากินบ่
จ้ะ
นี่ล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับ
อย่าเล่นอย่าเล่น
อันสามก้อนอันนั่นล่ะที่มันที่มันลงข้อที่มันลงข้อไข่ต้มไข่ตุ๋นน่ะ
เฮ็ดให้หมาหักเนาะ
แมน
อีหล่าคือบ่พาน้องไปรักษา
เอ้าแต่มันไก่คำเลย
บางคนเขาเจ้าก็มากินท้อง
อือหือ
เพื่องแต่หน่อยมากินพวกท้องมัน
ลองดีๆ
บางคนเขาก็มัก
แม่แพรกรอบไหมลองฟังดูเลย
มากินคีบหลังมันแหมพี่น้อง
ลองฟังเสียงดู
อืมกรอบมาก
เห็นบ่ปลาเผาเขาเจ้ามากินคีบหลังมันคีบคีบจั่งซี้นี่คีบจั่งซี้
ไม่มีเสียงอะไร
อืมเสียงกรอบ
เขาเจ้าว่ามันแซ่บ
ของมันไม่เห็นกรอบทำไมของแม่กรอบอ่ะข้าวแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
อืมอร่อยมาก
แล้วก็กรอบด้วย
ๆเดี๋ยวเขาปานานากินข้าว
พอแล้วนะดูเสียงนะถ้าดูเสียง
อืมกรอบมาก
กรอบฟินนะ
เผ็ดนอก
กรอบไหมเพราะว่าหนูกัดแบบนี้เนี่ยเนี่ยโอเค <laughs>
จับขนมกินแล้วไปล้างมือก่อนเข้าห้องนะ ล้างมือล้างปาก
อืมกรอบมาก
ถ้าไม่งั้น แมงสาบมันจะไปแทะ มันจะบอกว่า เธอไม่ล้างมือใช่ไหม อืม
อืม
นั่งให้พ่อกินข้าวนั่งดี
อืมกรอบ นั่งกินข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะ
แต่ก่อนยังนั่งพื้นปูนแบบสีขาวๆนะคะ
อืม ยาย ยายแล้วยางมากข้างหลัง
แต่ก่อนหนูยังเอายายเฒ่ามาอยู่นะคะ ชื่อว่าย่าเพ็งค่ะ หมดก่อนแม่แพรอีก
นั่งกินข้าว
ใครอะทิ้งไว้ตรงนี้
บ่ได้เหลียวมึงข้างหลังกันนะ ยายแล้วมาถามว่าสูมีแบงค์ร้อยบ่ว่าซั่น
ๆอืม
สู
ไปล้างมือ
ไปล้างมือลูก สูมีแบงค์ร้อยบ่ เจ้าค่ากินข้าวเจ้าสิว่าจั่งใด
บ่มีจ้า
บ่มี ข้อยก็ว่าโอ้ยบ่มีดอก เออบ่มีก็บ่เป็นหยังเฮา บ่มีก็ดีแล้วว่าซั่นเราก็เลยหยิบแบงค์ร้อย
แม่แพ้มาปิดมาปิดอันนี้ให้แน่
จ้าไปมาเข้ามาเช็ดเช็ด
พ่อหน่อยอีหล่ะอีหล่ะอีหล่าเปิดไฟเอง
โอเค
ตอนตอนอีหล่ายังบ่ล้างมือเอา
เออเดี๋ยวบ่เป็นหยัง
นะ
เปิดไฟใส่
เปิดไฟของน้ำ
ปิดเลยบ่
ปิด
ปิดแล้ว
ยัง
บ่ต้องไปปิดเดี๋ยวพ่อปิดเอง
เดี๋ยวพอต่อไป
มือเปียก
โอ้ย
ลืมล้างลืมล้างปากอ่ะ
โอ้ยบ่ต้องล้างดอก
เอา ล้าง
ว่าน่ะมดเขาเอ้ยแมงไม้เขาเหี้ยนหมดหรอ บ้านเปิดไฟที่สูงหมดเลย ไป
ทอดปลา โดนๆกินแซ่บอยู่พี่น้อง
เอาวันใหม่หลอกเอง
อืมนั่นค่ะเดี๋ยวพอต่อให้ไหม
แม่แพ้วันใหม่ว่าแม่แพ้วันใหม่หลอกเล่นอีหลาเห็นวันใหม่ตัวเล็กมาก
เดี๋ยวไปอีลาเขาห้องไปลูกไป กินน้ำค่ะ กินน้ำแก้วตัวเองนะ กินน้ำแก้วตัวเองกินน้ำแล้วก็เข้าบ้านไป
ไปเถอะ เกียงแตกกู
กินแก้วเปล่า
บ่
แม่แพ้รู้ไหมทำไมยายเฒ่าต้อง
เมื่อกี้
ต้องทำแบบนี้ต้องกินน้ำแบบเนี้ยดูสิ
ย่างไปกางเกงแตกดูพวกรวดมา
อืมยายเท่าไม่มีฟันค่ะ
<laughs>
ไปเข้าบ้านค่ะลูกค่ะไป
แม่เวลาหนูกินน้ำลง มันก็จะเข้าคอแล้วมันก็จะเป็นวงกลมใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
เข้าบ้านค่ะไป
โอ้ย คอยเสียวเสียวฟันนะ คอยแปรงฟัน
พ่อหน่อยอ่ะพูดแบบเนี้ยโอ๊ย แบบเนี้ย
เอ้า
ไม่จ้าบอก
ทำท่าเช็ดมือไปเช็ดปากอีก
อ้าวงู
ปากเช็ดมือไปเช็ดปากอีกจะว่าจะว่ามันมีแต่เพิ่นใส่หรอวะ
เจ้าว่าหยัง หืม
ฮะ
บ่มีแบงค์ร้อยแล้วเป็นหยัง
ยาย นั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่เตียงนั่นบ่ล่ะ
พ่อกินทั้งหมดกรอบกรอบ
อืม คือยังข่อยกับเจ้าเออ นั่งกินข้าวหันหลัง นั่งกินอยู่เตียง ยายข้างบ้านแล้วก็ย่างมา มายายกินข้าวอืม กินเลย สูมีแบงค์ร้อยอยู่บ่มัน ข้ากินข้าวอยู่แล้ว บ่มีแล้ว เจ้าว่าบ่มีแม่นบ่ ข้อยว่าบ่มีดอกข้อยกินข้าวอยู่ เออบ่มีก็บ่เป็นหยังว่าซั่น แบงค์ร้อยมันเหี่ยนั่นนะ แบงค์ร้อยมันเหี่ยอยู่ข้างหลัง สูบ่มีก็บ่เป็นหยังคือซั่นกูเอาเด้อว่าซั่นเจ้าว่า เขาเล่าก็ถามโดยมารยาทของเรานะว่า สูเฮ็ดแบงค์ร้อยเหี่ยบ่สูมีแบงค์ร้อยบ่เราว่าจั่งซี้เนาะ พวกเนี่ยก็ ค่ากินข้าวเนาะ ก็บ่มีเนาะ ก็ย้านซุมนี้ย้านเลายืมเงินแหมเว้าง่ายง่าย คนกินข้าวอยู่มาหายืมเงินแหม ก็เลยว่า บ่มีดอก ข้อยกำลังกินข้าวอยู่ ยายก็ว่าเออ ถ้าสู บ่บ่มีคนมีแบงค์ร้อยมึงก็เอาด้วยแบงค์ร้อย
อืม
เอาเห็นเลยเด้อ แบงค์ร้อยไผเหรอวะ กับหมอหนึ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเมีย อืมถ้วยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเอ่อเนื้อเนาะโกเด้งเนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆแหมเพิ่นใส่ลูกชิ้นหลายๆแหมพี่น้อง ไอ้เขาเจ้าก็ยกมาให้ร้อนๆเนาะยกมาสองถ้วย ปรุงเรียบร้อยเมียก็ปรุงปรุงเรียบร้อย ผู้ผัวถามเอาลูกชิ้นอยู่บ่เมียว่าเอาลูกชิ้นอยู่บ่เมียว่าบ่เอาดอกว่าซั่นด้วยความเกรงใจนะผู้เมียเกรงใจผัวว่าผัวสิตักลูกชิ้นให้นะคิดคิดว่าผัวสิเอาลูกชิ้นให้ผู้เมียผู้ผัวน่ะถามเมียว่าเจ้าสิกินลูกชิ้นอยู่บ่ลูกชิ้นแซ่บเด้ผู้เมียว่าบ่อืมบ่ก็ตักลูกชิ้นเมียมาตักลูกชิ้นมาหมดเอื้อว่าเอาคือเฮ็ดแนวนั้นมึงเอาก็ข้อยถามเจ้าแล้วว่าเจ้าบ่เอาลูกชิ้นมึง
ไปไปก็ได้จ้าพี่น้องจ๋า
ไป
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
กินข้าวก็ทอดปลาแซ่บๆจ้า